รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่แหละหมู่บ้านนี้เขาบอกต้องหมู่บ้านนี้
ต้องหมู่บ้านนี้มีใครแขกรับเชิญของเราอะเหรอ
ถูก เป็นนางเอกที่เรียบร้อยสุดๆแล้วก็เพิ่งมีความรักด้วย
สดๆร้อนๆ
ความรักครั้งใหม่ของนางใช่
ฉันเห็นเขากำลังสวีทวีดวิวเลยอ่ะ
แสดงว่ากำลังแบบปุ้งปังสีชมพูมากตอนนี้
เรียกได้ว่า
ปัง
นางฝ่ามรสุม
เดี๋ยว
ข่าวมาเลยเอาสวัสดีกันก่อน
ปุ้งปัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่
ะ
อ่า
ออกตามประตูบ่าย 2 โมงวันอาทิตย์กลับมาเจอกันอย่างนี้
อ่า
หายไปหนึ่งคน
ไปไหน
คือเหมือนใกล้จะตาย
อย่าไปพูดอย่างนี้สิให้กำลังใจเขา
ผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง
เราต้องให้กำลังใจ
ไม่ใช่นางไม่ได้หมดแรงหรอกนะหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ป่วย เออ
นางก็ต้องไปบำบัดของนางค่ะ
ไม่แล้วนี่คุณอะไรคุณลุกจากเตียงเสร็จคุณก็มาทำรายการเหรอหรือยังไง
ตีท้ายครัวไงไม่ใช่อยู่ดีเขาเป็นแฟชั่นนะอยู่
เหมือนชมพู่เนาะ
แฟชั่นเนาะ
แฟชั่นชุดนอนเหรอ
เธอกล้าแต่งตัวเหมือนชมพู่เนาะเธอ
ถามน้องชมพู่
ใช่อย่ามายุ่งกับชุดของฉันเลย
หัวคงจะรักขึ้นเยอะถ้าเธอแต่งชุดนี้ให้ผัวดู
ไปบ้านเขาเหอะบ้านเขาอยู่ไหนเนี่ยคุณมด
โอ้ยเดี๋ยวข่าวนะมูลนิธิเหรออยู่
เก็บของเก่า
ไปดูซิ
ทำไมของเก่าเต็มไปหมด
นั่นน่ะดิลุงสวัสดีครับ
ลุงสวัสดีค่ะอ้าว
สวัสดีค่ะพี่
ยายสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีสวัสดีครับ
ะ อ้าวคุณแม่และฝนทำไมกำลังทำอะไรกัน
ทำอะไรกันอยู่ ของเก่า
เอา
อยู่
เหรอ
ของให้ลุงเขาไปค่ะพี่โอของที่ไม่ได้ใช้แล้วให้คนอื่นใช้ได้อะ
ฝนเขาให้ประจำเลยเหรอคะลุง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ให้ประจำเลย
ให้ประจำ
ฝนนี่คือเสื้อผ้าของฝนเหรอจ้าน้อง
เงี้ยค่ะ มันก็จะแบบ ใช่ค่ะมีทั้งของฝนของคุณแม่ด้วย
เอ้ยมันยังดูใหม่อยู่เลย
อ้าวเอ้ยแต่
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันใหม่อ่ะ
ยังดูดีอยู่เลยนะ
ก็มันเราไม่ได้ใช้ไงคะเหมือนเราซื้อมาใช่ให้คนที่เขาได้เอาไปใช้
ก็ให้คนอื่นก็ใช้ดีกว่า
อุ้ยเราเอาเงินนี่เหรอมาให้เหลือให้ลุงไปเลย
<laughs> ให้ลุงไปเลย
ให้เขาไปเลย
เฮ้ยพี่โอนี่ยังดีๆอยู่เลยนะเนี่ย
ค่ะ ให้ลุงไปเลย
นี่โอดใส่ได้อีกเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs>
คือคำ
ไม่ได้เอวเธอเอวเธอกับเอวน้องเขาเล็กจัด
ว่ายังดีอยู่ยังใช้ได้กับโอใส่ได้คนละเรื่องกัน
เป็นคนที่ไม่ชอบเก็บอะไรไม่ชอบมีอะไรเยอะๆในบ้าน
ไม่ชอบให้บ้านรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าฝั่งคุณพ่อคุณแม่เขาจะเป็นคน
มันยังดีอยู่เลยอ่ะ
ใช่
เก็บแต่เราอาจจะเป็นคนแบบชอบเอามาแบบ
ยังดีอยู่เลยว้าย
ให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่อยู่
ใช่ค่ะ
ถอด
คุณโอ
บาลองเซก้าเหรอ
เข้ากับชุดฉันเลย
เออคุณดูดีเลยคุณ
มิรานนะ
นี่คือบ้านคุณพ่อคุณแม่
ในแฟชั่นนะอยู่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าซื้อพร้อมกันสองหลังเลย
ซื้อที่หลังค่ะซื้อหลังนี้ก่อนแล้วก็หลังนู้นที่หลัง
อ๋อ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
เห็นว่าฝนนะเขาชอบเก็บของเอาของให้คนอื่นจนแม่ระแวงเวลาฝนอยู่บ้าน
ใช่บางทีดูกล้องฮะมีกล้องก็ ลูกสาว
ทำอะไร
อย่าเอาของแม่ทิ้งหมดนะ
อ๋อคุณแม่จะพาไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่บ้านติดระฆังอะไรน่ะ
อ๋อ
แม่ มานี่ก่อน
กระดิ่งเหรอ
ฝีมือคุณแม่หมดเลยค่ะ
แม่เป็นคนแก้
ฮวงจุ้ยใช่ไหม
ฮวงจุ้ยให้กับลูกสาวหมดแล้ว
นิดหน่อยลูกมีคนเขาบอกมาว่าติดกระดิ่งแล้วลูกไม่ดื้อ
ถอดมาเลยแม่หนูจะไปติดบ้านหนู นี่รุ่นนี้ไม่ดื้อแล้วมั้งเนี่ย
นี่ แม่นั่นล่ะน้ำพุน้ำเราเนี่ย
อันนี้ก็ห่วงจุ้ย
อันนี้ก็แบบด้านซ้ายค่ะให้มีอะไรเคลื่อนไหว
เออ
ให้มีน้ำ
อะไรเงี้ยก็ใส่น้ำเคลื่อนไหวไว้หน่อย
อะไรแบบนี้คือเป็นของคุณแม่หมดของหนูชอบโล่งๆอ๋อไม่ได้ค่ะพี่มดดำ
ประตู เราเข้าประตูนี้เนาะขอเข้าบ้านหน่อย ประตูหลังใหญ่ๆเธอไม่ให้ฉันเข้าล่ะ
คุณแม่ให้เข้าประตูนี้ประตูเดียวค่ะ
คุณนายแม่ไม่ให้เข้าประตูนี้อีก
เข้าทางเดียว
เพราะว่าประตูนี้คือประตูด้านซ้ายไงเคลื่อนไหวซ้ายขอให้เคลื่อนไหว
นี่ไง
นี่แม่เป็นแม่หรือแม่เป็นหมอ
และใช้แค่ประตูเดียว
แม่ไปเรียนหมอดูมายำเหรอนี่
ไม่หรอกคือสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วแหละ
คุณ
อ๋อ
เลข
อันนี
บ้านเลข้ที่8เหรอแม่
ไม่ใช่
Infinity ค่ะ
อ๋อ infinity
เป็นเหมือนแบบพอดีประตูบ้านนี้กับประตูตรงบ้านหนูนะมันตรงกันค่ะ
เขาบอกว่าคนที่ประตูตรงกันน่ะมันจะเถียงกันไง
อ๋อ
ขัดแย้งความขัดแย้งมันจะมีอ่ะแล้วก็ Infinity
เลยเอาอันนี้มาแปะซะ
อ๋อเหรอคุณพ่ออยู่ไหมฮะเนี่ย
อยู่ค่ะ
ไปขอไปสวัสดีคุณพ่อก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ พ่อขา
ปล่อยลูกน้องมาเลย
ฮะมีลูกน้องด้วยเหรอฮะ
อ๋อมีด้วยเหรอ
คุณมดดำรักสุรักนี่ครับฮะ
เชิญ
พ่อสวัสดี
ค่ะ
พ่อสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีก่อนเลย
ตามข้อมูลบอกที่จริงพ่อกับแม่เนี่ยเคยแยกทางกันแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อก่อนคุณพ่อกับคุณแม่ผลอยู่กับคุณแม่แล้วก็แยกกันอยู่สักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอตอนหลังก็กลับมาอยู่ด้วยกันก็เลยซื้อบ้านข้างๆให้คุณพ่อคุณแม่อยู่
อ๋อ
พ่อตอนนั้นลูกสาวไปพูดกับพ่อยังไงพ่อถึงกลับมา
ไม่พูดอะไรหรอกก็คือสงสาร
เขาพูดว่าไง
พ่ออยู่คนเดียว
สงสารแม่หรือ
แม่
ดูแล้วไม่ค่อยสงสารแม่นะแม่พูดเก่ง
ตอนแรกเขาบอกจะซื้อหลังนี้เขายังไม่บอกว่าจะเอาพ่อมาอยู่
ทำงานเก็บ
แม่บอกโอ้อยู่กันสองคนบ้านหลังนี้ยังทำไม่ไหวเลยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วสุดท้ายเขาพูดยังไงอะแม่
เขาบอกว่าให้พ่อมาอยู่ด้วยเถอะแม่
ต้องขออนุญาตแม่ก่อน
แล้วตอนนั้นงอนอะไรพ่อ
ไม่คือเขารักอิสระเราก็ให้อิสระเขาเราก็ชอบอิสระ10 ปีแม่สบายมากเลย
10
10 ปีเห
เออ
ปี
รอ
ใช่
10 ปีค่ะ
แม่ต้องเป็นอย่างนี้แหละเพราะลูกสาวไม่ค่อยพูดแม่พูดเก่งกว่าลูกสาวเยอะเลยแม่พูดปั๊บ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 ดูสิทั้งรายการนี้แม่พูดเยอะกว่าลูกเยอะ
บ้านเดียวกัน
แล้วตอนที่ฝนไปชวนคุณพ่อว่ากลับมาอยู่ด้วยกันเถอะคุณพ่อบอกน้องว่าไงฮะ
ก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกเขาจะซื้อบ้านก็เลยมาก็มา
ก็มา
อืม
แต่พ่อพูดน้อยไงอยู่แต่มีครั้งหนึ่งที่ฝนน่ะเขาร้องไห้น้ำตาแตกอยู่
อืม
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
เลิกกับแฟนด้วยอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเสียใจมากเลยแล้วก็พอดีวันนั้นฝนไปทำงานกับคุณแม่ที่ต่างจังหวัดแล้วทีเนี้ยข่าวมันก็เพิ่งเริ่มออกมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วฝนก็เลยแบบโทรไปหาคุณพ่อคุณพ่ออยู่บ้านก็โทรบอกว่ากำลังจะบอกคุณพ่อว่าพ่อแบบไม่ต้องเครียดนะเผื่อแบบอ่านข่าวหรือเจอข่าวอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูจะกลับไปเล่าให้ฟังยังไม่ทันพูดจบเลยพ่อก็บอกไม่เป็นไรลูกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อเชื่อลูกแล้วพ่อก็รักลูกเสมอ
อืม ฮะ อืม อืม
เป็นกำลังใจให้ลูกตลอดฝนนี่ร้องไห้พูดอะไรไม่ออกเลยอะแล้วก็ต้องส่งโทรศัพท์ให้แม่คือแบบพ่อเป็นคนพูดน้อยคือคุยกันไม่ค่อยเยอะแต่เวลาพูดทีนึงแล้วแบบโอ้โหเรารู้เลยว่าตอนนั้นเราต้องเข้มแข็งแล้วเราจะอ่อนแออย่างนั้นไม่ได้แล้วเราต้องเข้มแข็งแล้วเพราะคนที่รักเรามากที่สุดคือพ่อกับแม่
น้ำตาแตก ท้ายที่สุดเนาะคนที่อยู่กับเรา
แล้วแม่ให้กำลังใจอะไรบ้างดูแม่จะพูดเก่งเก่ง
โอ้แม่ตลอดแม่อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
แม่พูดว่าไง
รักตัวเองรักใครก็ได้ลูกแต่ต้องรักตัวเอง
นี่ไง
จริงแม่เขาเป็นคนเข้ม
แม่แซ่บเนาะ
แม่แซ่บเนี่ยถูกก็แหละพ่อที่ได้เมียอย่างเงี้ยถูกต้องที่สุด วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพ่อมากๆเลยฮะจริงๆแล้วที่อุตส่าห์มาประทับใจกันอย่างนี้เนาะ
อยู่ข้างบ้านไปเอาตุ้งแช่ใช่ไหมตุ้งแช่
ตุ้งแช่
เอาลูกน้องไปเก็บก่อน
ขอบคุณจ้ะพ่อจ๋า
ขอบคุณคุณพ่อนะครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูบ้านลูกสาวแม่หน่อย
ขอไปดูบ้านนางเอกหน่อย
เชิญนะคะ
ไม่ให้เข้าประตูนี้ใช่ไหม
เข้าประตูเล็ก
ประตูนี้เนาะ
เธอเห็นประกวด
ประกวดมิสทีนด้วยค่ะ
คนไหนคือน้องฝน
คนตายนี่รูปนี้เอา
ว่าแต่ดำมากทำไมดำอย่างนั้นล่ะเธอ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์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 